สวัสดีเด็กทุกคนนะครับ ขอต้อนรับสู่ YouTube Channel ขายบาร์บี้ราคาถูกมากครับ ในคลิปวิดีโอนี้นะครับ เรามารีวิวสินค้าบาร์บี้ของร้าน NDA Shop กันเช่นเคยนะครับเด็กๆเดี๋ยวเราไปดูกันแบบ close up เลยดีกว่าเนาะว่าแต่ละแบบที่พี่ดุ๊กจะมารีวิวให้เด็กๆได้ดูกันเนี่ย มีแบบไหนกันบ้างนะครับ เริ่มต้นแบบที่ 1 เลยครับ จะเป็นรุ่นนี้ รุ่นนี้เป็นชื่อรุ่นว่า Sweet Fashion นะครับ หรือว่าบาร์บี้เจ้าหญิงหิมะElsa Anna นั่นเอง ภายในกล่องก็จะประกอบไปด้วยตุ๊กตา 2 ตัวครับ จะมีตุ๊กตาเป็น เอลซ่า เห็นไหม เป็นงานข้อต่อทั้งตัวนะครับ แล้วก็อันนาเป็นงานข้อต่อเช่นกัน สามารถหักแขนได้นะรุ่นนี้ แล้วก็ที่สำคัญเลยครับ ตัวชุดเห็นไหม เป็นชุดของเจ้าหญิง จริงๆตามต้นฉบับ original ของการ์ตูนเลยเนาะ สวยมากๆเลยนะครับ แล้วก็จะมีของแถมให้ตรงกลางด้วยเนาะ ซึ่งอาจจะเป็น ผีเสื้อหรือจะเป็นโอลาฟก็ได้แล้วแต่กล่องนะครับ รุ่นนี้ราคาพิเศษเลยนะครับสำหรับ Sweet Fashion หรือว่าตุ๊กตา เจ้าหญิงหิมะราคาพิเศษเลยเพียงกล่องละ 250 บาทครับ มีหูหิ้วด้วยนะเด็กๆสามารถจับขึ้นได้ด้วย ตัวนี้ น่ารักมากๆเลย 250 เองนะ ขนาดเทียบเท่ากับบาร์บี้ปกติเลยครับ รุ่นนี้ขายดีมาก 1 กล่องได้ 2 ตัว ต่อไปนะครับ รุ่นนี้ ตัวนี้จะเป็นบาร์บี้คุณครูครับ นี่เห็นไหม ฟูเรีย ภายในกล่องก็จะประกอบไปด้วย บาร์บี้คุณครู 1 ตัวนะครับ เป็นงานข้อต่อทั้งตัว รุ่นนี้สามารถหักแขนหักขาได้นะครับ แล้วก็เมคอัพน่ารักมากๆเลย เห็นไหม มีแว่นให้ด้วยแว่นถอดได้นะ ในด้านของชุดครับ จะเป็นงานชุดเหมือนกับชุดคุณครูปกติเลย มีรองเท้าให้ด้วยนะครับ ที่ใส่อยู่ เห็นไหม ข้อดีของบาร์บี้ที่เป็นงานข้อต่อคือสามารถนำมาเล่นเป็นบ้านบาร์บี้ได้เนาะ เล่นละครบาร์บี้ได้สนุกมากๆเลยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญเลยครับ มีบาร์บี้เด็กแถมให้ด้วย 1 ตัว เห็นไหม นี่ เป็นบาร์บี้เด็กนะครับ มีชุดใส่ให้พร้อมเลย แล้วก็เฟอร์นิเจอร์สำหรับ เล่นเป็นโรงเรียนนั่นเอง มีกระดานดำ มีอุปกรณ์นะครับ มีโต๊ะเครื่องเขียน รุ่นนี้นะครับ เป็นบาร์บี้ Happy Energy Day 250 บาทเช่นกันครับ สำหรับบาร์บี้เซ็ตคุณครู เห็นมีน้องคอมเมนต์มาด้วยเนาะว่าชอบบาร์บี้เซ็ตคุณครูนะครับ 250 เองนะ งานข้อต่อทั้งตัวด้วย ต่อไปนะครับ เป็นรุ่นนี้นะครับเป็น บาร์บี้Hayley ครับ เป็นงานขายดีอันดับต้นๆของร้าน NDA Shop เลยนะครับ เป็น บาร์บี้Hayley Trendy Girl หรือว่าเป็น บาร์บี้แฟชั่น รุ่นนี้ข้อดีของเขาคือเนี่ยเป็นงานข้อต่อทั้งตัวนะครับ สามารถหักแขนหักขาได้แล้วก็เมคอัพ ปังมากเห็นไหม มีอุปกรณ์เยอะครับภายในกล่อง มีชุดแถมให้ถึง 3 ชุดรวมที่ใส่อยู่ด้วยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญเลยครับ มีกระเป๋าให้เยอะเลย 2 ใบเนี่ย มีรองเท้าให้ 2 คู่รวมที่ใส่อยู่นะ มีสร้อยให้ด้วย เห็นไหม งานสวยนะรุ่นนี้ มีหลายแบบด้วยนะครับ แต่ว่าพี่ดุ๊กไม่ได้เอามาให้ดูครบทุกแบบนะ อันนี้เอามาให้ดูแค่บางแบบเท่านั้นนะครับ สำหรับบาร์บี้Hayleyเนี่ยราคาน่ารักน่ารักเลยครับ เพียงกล่องละ 250 บาทเท่านั้นเอง นะงานสวย แล้วก็บาร์บี้นะครับรุ่นที่คล้ายๆกับ Hayley เนี่ยก็จะเป็นรุ่นนี้ เป็นบาร์บี้ บิวตี้ครับ รุ่นนี้เนี่ยราคา 250 เท่ากันเนาะแต่จะมีความต่างที่เมคอัพครับ แล้วก็ ทรงผม รุ่นนี้จะเป็นผมไฮไลท์แสกกลางสีชมพู เนาะแล้วก็มีรองเท้าแถมให้ เหมือนกัน มีชุดแถมให้เหมือนกัน แล้วก็กระเป๋า 250 บาทเช่นกันเลยนะครับ สำหรับเด็กๆคนไหนที่สนใจสั่งซื้อสินค้านะครับ หรือว่าผู้ปกครองท่านใดที่สนใจสั่งซื้อสินค้ากับร้าน NDA Shop สามารถที่จะแอดไลน์เข้ามาได้เลยนะครับ ทาง ID Line @uxn7330u หรือจะทักมาที่ Facebook Fanpage ขายบาร์บี้ราคาถูกมากก็ได้นะครับ ขอเน้นอีกรอบนึงนะครับ ช่วงนี้เนาะมีวิกฤตโควิด -19 ค่อนข้างเยอะนะครับ ไม่ควรที่จะออกไปไหนเยอะแยะเนาะยังไงถ้าเด็กๆอยู่บ้านเบื่อๆแนะนำนะครับ สั่งของเล่นจากร้าน NDA Shop ไปเล่นกันได้เลยเนาะบริการจัดส่งทั่วประเทศไทยเลยนะครับ ยังไงอยากได้รับสินค้าจริงนะครับ ส่งจริงส่งไวต้องร้าน NDA Shop เท่านั้นนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีจ้า